สวัสดีครับมื้อนี้พบกับโจดีครับนะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ บ้านนาซ้ำตำบลนาซ้ำอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จะมาสอบถามจากผู้ใช้จริงนะครับ สอบถามผลผลิตหลังจากที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเชิญเจ้าของแปลงแนะนำตัวนะครับ
นางสาวดารพรหมากมาค่ะ
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านนาซำ
อืมบ้านนาซ้ำ
ตำบลนาซำอำเภอลมเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับผม เอ่อคุณพี่เกตเอาดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้ากับเก้าเก้าห้าศูนย์มาใช้เป็นบ่ครับ
ค่ะ
อย่างละ
อย่างละสิบถุงค่ะ
อ๋ออย่างละสิบถุงนะครับ แล้วก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วก็ซี่ไปแล้วแมันบ่ครับ
ซี่ไปแล้วค่ะ
ได้เท่าไหร่ครับพี่เกต
ได้สี่พันทั่งค่ะ
ได้สี่พันถัง ถ้าคิดเป็นจำนวนกิโลกรัมก็ประมาณ หกหมื่นกิโลกรัมเนาะมันบ่ครับหกหมื่นกิโลกรัมนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกกันว่าพี่เกตเอ่อเอาปลาปุ๊กแยกกันไว้อยู่นะครับ แยกกันไว้แต่ละแปลงอยู่แปลงละสิบถุงนะครับสำหรับสองสายพันธุ์นี้ แต่ว่าเวลาซี่นะครับก็ซี่รวมกันเลยนะครับ ก็เลยบ่ได้แยกว่าเอ่อเก้าเก้าเจ็ดเก้าได้จำนวนกิโลกรัมเท่าใดเก้าเก้าห้าศูนย์ได้จักกิโลกรัมนะครับ แต่ว่าที่แน่ผลผลิตเอามาดีแม่นบ่ครับ
ดีค่ะ
ครับผม เอ่อคือพี่เกตเอาเก้าเก้าเจ็ดเก้ามาใช้ปีนี้ รู้สึกประทับใจมั้งไหนครับ
ประทับใจลำต้นแข็งแรงแล้วก็ฟักง่ายดีค่ะ เมล็ดลึก
แล้วเก้าเก้าห้าศูนย์เนี่ยเป็นจังไงครับ
เก้าเก้าห้าศูนย์กาน้ำหนักดี
ครับ
ยืนต้นดีคือกันค่ะ
ครับผมหักง่ายสบายมือนะครับ
ค่ะ
เก้าเก้าเจ็ดเก้ากะน้ำหนักดีนะครับ
น้ำหนักดี
ปีหน้าใส่ต่อป่ะครับ
ใส่ต่อค่ะ
ดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเก้าเยี่ยมป่ะครับ
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมครับ